ณัฐวุฒิแนวพรหมครับเสิร์ฟลูกแรกครับศรีสะเกษเปิดได้แล้วก็ขวด คะแนนแรกของวุฒิชัยดาวเรืองน้อยครับดูจังหวะขึ้นทำของคมกฤษแก้วคำจันทร์ฮะ ขึ้นได้สูงครับแต่ว่า ต้องชม เสิร์ฟ ชุดที่แล้วได้3คะแนนรวดอ้าวเปิดเดียกฤษดาโยธินยกไม้คมกฤษเตะผ่านบล็อกของทาง ดูครับขึ้นได้สูงนะฮะกฤษดา เนี่ยครับ ขึ้นได้ โอ้เสิร์ฟดีแต่ว่าโยธินยังเปิดได้ครับคมกฤษยกเองเล่นเอง ดูภาพช้าอีกครั้งหนึ่งฮะเตะครับเล่นทางยาวครับแต่แบบ cross court นะฮะ แต้มหรือเปล่า โยธินอ่านออกครับว่าหยอดแน่นอนมาดักรอเปิดด้วยหลังเท้าแล้วจังหวะนี้โยธิน เปิดได้แต่ว่ามันห่างตัวนิดนึงแต่ว่าหลังชีโร่ครับยังเอากลับมาให้วุฒิชัยเอาตัวสอดใต้ลูกได้แล้วณัฐวุฒิแนวพรหมขึ้นไปบล็อกลูกนี้เอาไม่อยู่ ดูอีกทีฮะ โอ้โหลูกนี้ เอาตัวสอดใต้ลูกเลยได้แบบเนียนๆฮะนี่ครับ 7-16 กฤษดาเสิร์ฟมาวุฒิชัยเปิดลูกล้นกลับไปครับครับได้ตั้งเน่งๆให้เล่นครับโยธิน แต้มของศรีสะเกษ หนีบล็อกของวุฒิชัยดาวเรืองน้อยไกลเลยฮะ ขึ้นบล็อกไม่ สัปดาห์ที่แล้วนี่ศรีสะเกษก็แพ้กับแพร่มา0-2 ทีมนะครับโยธินยกไม้ตรงนี้เปลี่ยนมาหยอดบ้างเหมือนกันคมกฤษโตฮะ พนมพรเอี่ยมสะอาด เล่นใน TAKRAW LEAGUE ครั้งที่1ฮะพนมพรเอี่ยมสะอาด 3-0 กลับมาเป็นนครปฐมเสิร์ฟลูกพลิกเน็ตมาอีกโยธินยกให้กับคมกฤษเตะติดเท้าของสอดใต้ลูกเตะลูกนี้ค่อนข้างแรงครับเนี่ยครับใส่เต็มวงครับ แล้วโดน เหนือ หน้าแข้งได้ทั้งหมดแหละครับ ณัฐวุฒิเสิร์ฟมาเปิดได้ดีฮะคมกฤษ โยธินยกมาให้เตะติดตัวบล็อกครับ แล้วลูกนี้ หยอดตรงนี้ บอลสูงไปนิดนึงครับเลยทำให้ โยธินตันศรีนั้นมี โดยทีโยธินยกให้กับคมกริชโอ้โห วุฒิชัยดาวเรืองน้อย ขึ้นไม่ถึงฮะ ณัฐวุฒิเสิร์ฟจี้มาที่โยธินเปิดได้และยกสวยครับอ้าวติดบล็อกครับณัฐวุฒิแก้ไขแล้วรังสีโรจน์ได้เดี๋ยวเจอเสิร์ฟหนักพอขยับถอยออกมาก็เจอลูกหยอดแต่คราวนี้เปิดได้นะครับคมกริช ขึ้นไปลูกเสิร์ฟได้ดีครับกฤษดา และเนี่ยแหละครับยกไปให้คมกริช เกือบเหมือนไงกดเพื่อจะให้มันตามหก ณัฐวุฒิเสิร์ฟลูกนี้ไม่แรงเปิดสบายกฤษดาโยธินยกให้เหมือนลูกซ้อมหยอดแล้ว